ครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่1 เมษายนเนาะ ใกล้จะสงกรานต์นะครับ ที่อู่ก็จะเร่งงานส่งก่อนนะครับสำหรับ W140 คันนี้นะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานทดลองก็มาเช็ค รอบหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรหยดซึมมั่ง ก็มีกระปุกพวงมาลัยนะครับ นี่นะฮะ ที่เราได้ซ่อมไปแล้วนะครับ ปรากฏว่า ด้านบนนะครับ ด้านบนเขาจะมีฝาปิดสำหรับแกนตัวตั้งตัวนี้เนาะ เนี่ยตัวนี้เขาจะมีเป็นประเก็นนะครับ ประเก็นอยู่แล้วมัน ประเก็นยางมันบางเนาะ พอขันเข้าไปแล้วมันบี้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาแหวน ทองแดงหรืออลูมิเนียมมาใส่นะครับ กันน้ำมันรั่วดีกว่า เพราะน็อตตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับ ทีนี้ว่าจะเอาโอลิงใส่โอลิงมันก็เป็น ไม่มีร่องรองรับนะ ก็เลยต้อง มาลื้อกันอีกนะครับ สำหรับคันนี้วันนี้ว่า จะไปโอน หมายเลขเครื่องใส่ให้นะครับ แต่ปรากฏว่า คงยังไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องแก้ไข ในตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ มันเป็นโอลิงยางชิ้นเล็กๆนะครับ เมื่อวานเนาะ อันนี้เราได้ถอดออกมาแล้วนะฮะ แล้วมันก็ทำให้รั่วซึมอีกนะ ซึ่งเป็นงานซ่อมเนี่ย งานซ่อมบำรุงงานดูแลเนี่ยครับ มันต้องมีรายละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่ามันค่อยๆซึมทีละนิดทีละนิดเนี่ย ถ้าเราไม่ทดสอบขับลองหลายๆวันเนี่ย เราจะไม่รู้ปัญหาพวกนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไหลโจ๊กจากออกมาเนาะ เนี่ยเวลางานซ่อมเราก็อยากให้เป็นเรื่องที่ ใส่รายละเอียดเข้าไปเยอะๆนะครับ ก็ <laughs> ประมาณนี้นะครับ งานที่เรา จะเก็บรายละเอียดนะครับสำหรับส่วนอื่นก็ เสร็จหมดแล้วนะครับ เบาะก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เหลือลอง จอไมค์นะครับ ว่าจะขึ้นไหมนะครับ รายละเอียดตรงนี้ก็ยังวิ่งไม่ได้นะครับ เพราะว่ามาเจอรั่วซึมนี้ซะก่อน นะครับ ก็ ภายในอาทิตย์นี้น่าจะจบ ปิดเกมตรงนี้ได้นะครับผม ก็ ไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็นี่อีกคันหนึ่งนะครับ ก็เป็นละครชีวิตอีกนะครับ จะให้ดูนะครับ สำหรับเครื่อง เดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆ 300E นะครับ อันนี้เป็น คือ ที่เราเปิดฝาสูบออกมานี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือในเรื่องของประเก็นด้วยนะครับ แล้วก็มา ทำบ่าทำวาล์วใหม่นะครับ ยางหมวกวาล์วรั่วหมดเลยนะครับ แฉะทุกหัวเลยนะครับ แฉะทุกหัวเลย ส่วนกระบอกสูบเนี่ยแหวนเนี่ยเรายังไม่ได้ทำท่อนล่างนะครับ ท่อนล่างก็ได้สัก ดูๆเลยก็ได้สัก 70% นะครับ แต่นี้เพื่อความ รถใช้งานน้อยนะครับ ก็เลยจะทำระบบ ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะ ทำน้ำมันเครื่องรั่วด้วย นะครับ พอรื้อออกมาแล้วก็เห็นรอยเลือดรอยซึมเต็มเลยนะครับ เต็มเลย แล้วก็ คิดว่า จะเก็บรายละเอียดเนาะ เพราะว่าตอนนี้ถ้า ทำเยอะกว่านี้เนี่ย ต้นทุนมันก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ เป็นรถที่อนุรักษ์ไว้ใช้งานนานๆเนาะ เราก็จะเอาฝาสูบไปทำนะครับวันนี้ ฝาสูบนี้ไปทำใหม่นะครับ ไปทำใหม่ อันนี้ก็ ปาดฝามาค่อนข้างจะพอสมควรแล้วนะครับ ฝาสูบก็ยัง มีผุมีอะไรมั่งเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีการเชื่อมมีการ ตกแต่งเล็กน้อยนะ เพราะว่าฝาก็ปาดมาพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ก็จะทำความสะอาดนะครับ ล้างห้องเครื่อง นะครับ ที่มันสกปรกมีอะไรแล้วก็ ขาคอม ปั๊มน้ำอุปกรณ์ต่างที่มันมีการรั่วซึมนะครับ ก็จะ เปลี่ยนคอมนะครับ คอมแอร์เนี่ยก็รั่วซึมนะครับ คอมแอร์รั่วซึมนะครับ ท่อน้ำต่างๆเห็นไหมฮะ เป็นขี้ตะกันหมดเลยเนาะ อันนี้คือในระบบของ ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่แล้วปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้เคลียร์หรือเปล่านะครับ ไม่มีที่จะวางของเลย โอ้ สุดยอด นะครับ มี ทำงานเร่งใส่ทุกวันนะครับ ตอนนี้ ครับ คันนี้ก็วันนี้ก็จะได้เข้าไปล้างอัดฉีด อีกรอบแล้วก็อบโอโซนอีกรอบนะครับ หลังจากได้ทำความสะอาดล้างภายในเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องเครื่องเรียบร้อย นะครับ ห้องเครื่องเรียบร้อย ภายในเรียบร้อยนะครับ ก็จะจบงาน น่าจะ ได้ส่งมอบรถแล้วนะครับ เพราะว่า ท่านก็อยากจะใช้รถแล้ว ครับ 937 คันนี้นะครับ นะครับ โอ้ ฝนจะตกอีกหรือเปล่าเนาะวันนี้ ครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามผลงานเราอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ จะรีบเคลียร์นะครับ จะรีบเคลียร์ให้นะครับผม เพราะว่างานหลายคันก็จะรออยู่นะครับ ที่จะจ่อเข้ามา เนาะ อย่างเช่นแคมรี่คันนี้ครับ ก็รออยู่ นะครับ วันนี้น่าจะได้ เอ็กซเรย์ดูว่ามันมีอะไรบกพร่องมั่ง นะครับ โอเค สุขภาพดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ